คาตานะบลูมาสเตอร์นะครับ มันมาอีกแล้ว skin คาตานะใหม่อันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ของ freefire รอบนี้เป็นคาตานะโทนน้ำนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าเป็นสีฟ้าแล้วก็เหมือนกับคลื่นน้ำอยู่ตรงปลายดาบ เวลาเราถือเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เด่นอยู่นะ แต่ว่าสีเนี่ยเคยเห็นแล้วนะครับ โทนสีฟ้าเนี่ยผมจำได้ว่ามันเคยมาหลายอันแล้ว อันนี้ก็เรียกว่าเป็นอันล่าสุดกันละกัน มาในกิจกรรมแบบใดเอ่ย ก็เป็นกิจกรรมที่มีคาตานะเนี่ยเป็นของรางวัลใหญ่ แล้วก็มีคาตานะไฟด้วย อันนี้ก็คาตานะเพลิง อันนี้คีย์บอร์ด อันนี้คาตานะไซเบอร์ แล้วก็เคียวนะครับ อันนี้มันเคียวดีแท็กนี่หว่า ลงตู้แล้วใช่ไหม ใช้โทเค็นก็ 80 อันนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมว่าสุ่มโดยตรงอ่ะ มันไม่น่าจะออก มันต้องเก็บโทเค็นมาแลกนะ
Okay.
10 ครั้งแรกลดราคา 50% นะครับ 45 เพชร ไหนลองซิ โอ้โทเค็นลอยมาเลยกี่อันครับเนี่ย 3 4 5 6 6 อัน เฮ้ย ก็ครึ่งๆนะ แสดงว่าโทเค็นตู้นี้ไม่น่าจะเกลือนะครับ มา เดี๋ยวผมจะปั๊มทีละ 10 ครั้งไปเลยนะครับ เราต้องกด เฮ้ย โอ้ ได้คีย์บอร์ด ตกใจนึกว่าคาตานะออก แต่ก็ดีนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ มา ไปต่อครับ ผมจะกดทีละ 10 ครั้งรัวยาวไปเรื่อยๆนะ ปั๊มยาวไปครับ เป้าหมายเราก็คือ 80 โทเค็น เราก็กดรัวไปเรื่อยๆ เราไม่เมื่อย เราไม่เหนื่อยนะฮะ ครบแล้วมั้ง อ่ะ ไวจัด ไม่เกลือเท่าไหร่นะครับ ตู้นี้ได้มา 81 โทเค็น
Wow.
กดแรกเลย เอาแค่คาตานะอย่างเดียวนะครับ จริงๆก็อยากได้ไอ้คีย์บอร์ดเมื่อกี้ แต่ว่ามันออกมาเฉยเลย คาตานะบลูมาสเตอร์เป็นเจ้าของได้แล้วณบัดนาว ล้มเหลวในการใส่คืออะไร มันมีล้มเหลวในการใส่ด้วย อ๋อ สงสัยผมเปิดสุ่มไว้แน่เลย นี่เราต้องปิดสุ่มก่อน ได้มาครอบครองแล้วนะครับ คาตานะน้ำเกลือต้อนรับสงกรานต์ จริงๆผมต้องเปลี่ยนชุดนะ ต้องใส่เป็นชุดนี้นะครับ ชุด Blue Master จะได้เข้าธีมกัน มีใครได้แล้วหรือยังครับ ชุดนี้เขาแจกฟรีเมื่อวันก่อนนะ แค่ลงไปเล่นกับเพื่อนเกมหนึ่งก็ได้ชุดไปใส่เลยนะครับ นี่ เวลาถือคู่กันก็จะออกมาประมาณนี้ ชุดฟรี แต่คาตานะไม่ฟรี สรุปแล้ววันนี้โดนไป 945 เพชร หรือประมาณ 300 บาทนะครับ แต่ถ้าใครสุ่มได้ถูกกว่านี้ก็มาคอมเมนต์บอกด้วยกันละกันนะฮะช่วงนี้รู้สึกว่าอากาศจะร้อนมากๆเลยนะครับ ร้อนจนเหงื่อแตกเหงื่อแตน มีใครร้อนกันบ้างไหมครับ แต่ส่วนตัวผมว่าน่าจะร้อนทุกคนแหละ ไม่น่ามีบ้านใครหิมะตก ยกเว้นอยู่เมืองนอกนะ ต่างประเทศอะไรอย่างนี้ มีไหม มีใครดูจากต่างประเทศไหมครับ อยู่ประเทศไหนกัน มา วันนี้ลงกันที่หอนาฬิกือ เราจะไปตามหาคาตานะบูมาสเตอร์กันนะครับ เฮ้ย ใครอะผมว่าผมลงก่อนแล้วเนี่ยทำไมเขามาถึงก่อน หรือว่าผมไม่ทันมอง เราต้องปล่อยเขาไปก่อนนะเขาอยู่ในบ้านแล้ว ถ้าเราไปทีหลังเนี่ยเราไม่มีปืนเราอาจจะโดนซัดล่วงคาบ้าน มาพี่ได้แล้วไอ้น้องลูกซองกับ M4 แมงป่องกับมังกรไฟนะรู้สึกร้อนหลังยังไงก็ไม่รู้เอามาสะพายเนี่ย เฮ้ย เกือบจะบินเพิ่งลงถึงพื้นหรือเปล่ายังวิ่งอยู่เลยแล้วเมื่อกี้เพื่อนเขาตอดผมด้วยนะข้างหลังใช่เปล่าไม่รู้อาจจะเป็นตี้อื่น เดี๋ยวขออนุญาต ซ้ำก่อนนะครับ โอ้โห ของอย่างเกลือ เพิ่งลงถึงพื้นแน่เลยทรงนี้ใช่ไหมกะจะดักตบเต็มที่ไม่มีของให้ฟาร์มเลยเฮ้ยเห็นอะไรแวบๆนี่เจอแล้วคาตานะที่ตามหา มาดูกันแบบชัดๆกันเลยและนี่ก็คือคาตานะไม่บูมาสเตอร์คาตานะพลังปานน้ำเกลือแห่ง freefire ใครถือเนี่ยรับรองว่าคุณจะได้กินเค็มตลอดปีตลอดไป ไหนดูเวลาใส่ฝักซิโอ้โห ออร่าหายหมดเลย ผมคิดว่าจะมีเอฟเฟกต์ทะลุฝักนะครับสรุปไม่มี เมื่อกี้เสียงใครได้ยินเสียงเหมือนคนถือไม้อะไรสักอย่างป๊อกแป๊กแถวนี้ มันต้องมีคนอยู่ใกล้ๆนะเดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนเฮ้ยแล้วใครเพิ่งลง พ่อหนุ่มลงมาอย่างนี้ไปคุยกับสไปเดอร์พี่หน่อย อ้าว ไปไหนอ่ะ โอ้ มานี่เหรอ วิ่งหนีสไปเดอร์ใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้ นี่หัวลั่นไป <laughs> กะจะเอาแมงมุมล็อกขาแล้วฟันซ้ำ แต่พวกวิ่งมาอย่างนี้มันต้องฟันสดแทน วันนี้ใส่ skill แมงมุมมานะครับก็เดี๋ยวผมจะไปเล่นแบบสายเกรียนเอาแมงมุมยิงล็อกขาก่อนแล้วก็เอาคาตานะฟันซ้ำแต่เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย แมงมุมหาเป้าหมายไม่เจอ ส่วนที่ผมใส่อยู่นี่ก็เป็นชุด Blue Master นะครับชุดแจกฟรีจากภาษี GM มาพร้อมท่าปราณวาลีด้วยนะเป็นท่าทันจิโร่นะครับตอนนั้นก็ collab กับดาบพิฆาตอสูร
強くなれる理由を知った。
ในเดือนนี้นะครับยังมีผู้ชม 48.7% ที่ยังไม่ได้กดปุ่มติดตามนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันด้วยนะฮะเพื่อที่คลิปจะได้เด้งขึ้นฟีดบ่อยๆและผมจะได้ถึง9ล้านซับไวๆด้วยนะครับ ตอนนี้ไอเทมเราก็พร้อมแล้วนะครับ ดาบพร้อม ปืนพร้อม ชุดพร้อม เหลือแต่คนเนี่ยที่ยังไม่ค่อยพร้อม เฮ้ยแต่จริงวงมันจบตรงนี้เลยนี่หว่า วงเขียวเห็นล่วงหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องวิ่งก็ได้นะ เราแช่อยู่ตรงนี้ยาวเลยดีไหม ไม่ดีหรอก เดี๋ยวจะเหงา เราไปหาคนฟันดีกว่า เฮ้ย ใครอะ เจอเหยื่อ ปล่อยแมงมุมไป ลูกพ่อ ล็อกขาเรียบร้อย ขาเดียงไปดิ <laughs> จะชุบเหรอ ไม่ให้ชุบนะจ๊ะ
Kill.
เกือบจะบิน เฮ้ย ไอคนเมื่อกี้นี่หว่า ศพแรกอะทำไมเกิดมาได้ แสดงว่าเพื่อนเขาต้องอยู่แถวนี้แน่เลย แต่ผมเดาว่าเขาอาจจะมาจากโรงงานนะ เพราะโรงงานมันมีตู้ชุบ พอเขาฟื้นเสร็จเขาก็วิ่งกลับมาหออีกรอบนึงนะ เฮ้ย โอ้โห ฟาร์มา3 ปกติมันต้อง drop 1 drop 2ไม่ใช่หรอ วันนี้ทำไมมัน drop 3เลยครับเนี่ย โชคดีจัด เก็บเสร็จที่พร้อมใช้งานเลยไม่ต้องอัปเกรด เดี๋ยวขอดันไปดูที่โซนโรงงานนะครับ เผื่อว่าจะเจอไอ้แก๊งที่ชุบเพื่อนเมื่อกี้ และใครเขามาแว้นรถเล่นอยู่ริมถนนครับน่ะ แก๊งเด็กแว้นมาตั้งด่านเล่นน้ำหรือเปล่า อุ๊ยยิงกันด้วย โอ้โห อย่างเดือด ขอเล่นด้วยไปหนึ่ง ไม่ต้องคาน อ้าว ยิงหนึ่งแต่ทำไมได้สอง กระสุนไปโดนใครเนาะ อุ๊ย ตรงนี้อีกแก๊ง สองสาว เดี๋ยวเจอแมงมุมพี่หน่อย ไปเลยสไปเดอร์แมนลูกพ่อ เอาปิด ice wall ซะงั้นโห เสียแพ้เลย กะจะไปฟันหลังสักหน่อยหึ ไม่รู้เรื่อง ล่วงซะ อีกคนกระโดดใหญ่เลยเดินไม่ได้ใช่ไหม โดนแมงมุมกัดขา เอาแล้วไปไหนเฮ้ย และไอ้นี่เขา นั่งทำอะไรฮะ <laughs> หมาป่าล่าโหด หัวแตก เฮ้ย ใครอะ ตัวแถมเหมือนเรา โผล่มายังไงฮะมานี่สิ หุย
Killing spree.
โดนได้ไง เพลงดาบฮาคิ100 เมตร <laughs> ไอ้ไปโดนได้ไงเมื่อกี้ มันอยู่นอกระยะนะ สงสัยสุดปลายดาบพอดี โดนคลื่นน้ำสังหารเข้าไป ที่เจ้าเห็นอยู่น่ะ ไม่ใช่วิชาฟันดาบธรรมดานะ มันก็คือสิ่งที่เรียกว่าปานวาลียังไงล่ะ ไปหมดแล้วสมอง เดี๋ยววันนี้ผมจะไม่ไปไกลแล้วกันนะผมจะวิ่งอยู่แถวๆขอบวงเขียวนั่นแหละเพราะว่าคนอื่นน่ะเขาก็เห็นวงนี้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเขาดันเข้ามาเนี่ยบอกเลยโดนแน่นอน โดนยิงเหรอใช่โดนยิงนั่นแหละ แต่เดี๋ยวดูก่อนนะว่าตึงหรือเปล่าถ้าไม่ตึงเนี่ยผมจะเอาแมงมุมล็อกขาแล้วก็เอาคาตานะฟันหัวนะครับ ได้ดาบมามันต้องใช้ให้คุ้ม
Okay.
เฮ้ย มีเสียง ผมได้ยินเสียง นี่ไงแม่สาวนึกว่าเสียงใครวิ่งไปไหนเนี่ย เจอแมงมุมพี่หน่อยน้อง เพลงดาบปานวาลีสายน้ำเกลือ <laughs> นกอีโกยมายังไงเนี่ย หล่นมาจากฟากฟ้าเฮ้ย มาอีกหนึ่ง ชุดคุณนะเรา ใช่แก๊งเด็กแว้นเมื่อกี้ปะ ดันซะด้วย เอา ลวงเฉย <laughs> ไม่มียาใช่ไหม ไปก่อนหนึ่ง พาลิงมาด้วยใช่เปล่า เดี๋ยวผมจะโชว์วิชาเพลงดาบปราบลิง ได้ข่าวเดี๋ยวนี้อาละวาดหนักใช่ไหมแถวลพบุรี เจอพี่หน่อยน้อง กระบวนท่าที่หนึ่งเพลงดาบพิฆาตวานอน <laughs> ไอรอนแมน จริงปะเนี่ย นี่มันโทนี่สตาร์กนี่หว่า และสี่ชุดก็คล้ายๆด้วยนะ เดี๋ยวซื้อชิปอัปเกรดก่อนลูกซองผมยังเวล1อยู่เลยเจ๊ ชิปอัปเกรด10อัน แปะกับระเบิดดักไว้ก่อนมันมีตี้แว้นอยู่ริมกำแพงนะผมว่าเดี๋ยวต้องมาที่ตู้แน่ ยังอยู่เปล่าอุ้ยยังตั้งไอวอลเหรอ นี่ รูบนไม่ทะลุมาทะลุรูล่าง เฮ้ย เห็นใครแวบๆแน่เล็งเหลอ ต่างคนต่างเล็งเจอกันความมันจึงบังเกิดมานี่สิ เอ้าหนีเฉย อ๋อจะอ้อมมาตู้ อ่ะพี่แถมแมงมุมให้อีกตัวไอ้น้อง เรียบร้อย หัวแตก <laughs> เฮ้ย โซโล่ 100% จะมาเล่นทีเพอเหรอ ไม่ได้กินหรอก คนเขากำลังฟันกันอยู่ไม่รู้เรื่องเฮ้ย ใครมาตอ อดผมอีก ฟาร์มนิดฟาร์มหน่อยตอดใจเลย แสดงว่าตอนนี้ทุกคนมุ่งหน้ามาที่วงเขียวแล้วนะครับ และตรงนี้มันเป็นตู้ม่วงกับตู้ขาวอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวผมแปะระเบิดดักไว้รัวๆมัน ใครเผลอวิ่งเข้าไปข้างในเนี่ยโดนแน่ คือพอมันช่วงท้ายเกมอ่ะ แต่ละตี้อ่ะมันก็จะเหลือคนไม่เต็มนะครับ เขาก็เลยต้องมาชุบกัน เพราะฉะนั้นแถวตู้นี่มันจะเดือดหน่อย
Okay.
แต่เรารอ ดักร้อยแถวนี้ดีกว่า น่าจะต้องมีเหยื่อเข้ามา ขอสักคนสองคนก่อนเข้าวง แต่ผมว่าเขาไม่น่าจะขึ้นมาถึงตรงนี้นะ เดี๋ยวขอออกไปดูหน่อย ยิงอะไรน้อง นี่มาเล่นแมงมุมพี่นี่ดีกว่า ไปเลยสไปเดอร์แมนลูกพ่อ เอ้าเฮ้ย ขับหนีอย่างนี้ได้ไง ไม่รู้เรื่องลงมาเดี๋ยวนี้เลย พันลักพิมพ์ โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ นี่นะครับ โซนจุดเกิดเหตุ ทัวร์บิ๊กฟุตมาลงตู้ม่วง ยิงเดือดกันอยู่โซนนี้นี่แหละ แต่ข้างบนเนี่ยหมดหรือยัง เฮ้ย ยังมีนี่ไง ไอตัวที่ตอดผมเมื่อกี้แน่ และใครมาวิ่งผ่านหน้า ไปก่อนขวัญข้าว แม่ จะดักลอยซะหน่อย รู้ทันอีก ตี้เดียวกันเหรอ อ้าว คิดว่าคนละตี้ กะจะเก็บไอตัวถอดเสื้อไว้ฟันเล่นซะหน่อย เจ็บไปดิ ไปหนึ่ง มาตาพี่ละไอ้น้อง วิชาเพลงดาบ ปราบน้ำเกลือ <laughs> หัวแตก แม่ฟันมันเลยบูมาสเตอร์รอบนี้ ได้คาตานะมาใหม่ต้องฟันให้คุ้มนะครับ เดี๋ยวไม่คุ้มที่เสียตังค์สุ่มมาตั้ง300 ตอนนี้ก็เหลือ2คนสุดท้ายนะครับ น่าจะไม่ได้อยู่โซนนี้แหละ โรงงานเคลียร์แล้ว แล้วก็ข้างหลังก็ไม่มีแล้ว ผมว่าเขาน่าจะอยู่โซนกลางวง จากไหนวะ อ๋อ อยู่บนป้อม ป้อมก็แหว่ง ก็ยังจะขึ้นไปเนาะ ทำเลดีใช่ไหมโอ้โอ้โอ้ยิงไม่เลิก แต่ทำเลก็ดีจริงแหละ อยู่กลางวงเลย ผมเห็นคนเดียว และอีกคนไปไหน ตี้นายเหลือ1หรือว่าเหลือ2ขอหยอดทักทาย อุ้ยไม่โดนอีก ลงมาทำไม <laughs> อยู่ข้างบนก็ดีอยู่แล้ว อ๋อ ก็คืออยู่สองคนด้วยกันข้างบน แต่ไอ้นี่โดดลงมาจะมาอ้อมผมใช่ไหม อ่ะ เอาไง ขึ้นอีกรอบ ลงลงขึ้นขึ้นอยู่เนี่ยแหละชีวิต เอาไงกับคนนี้ดี เดี๋ยวผมจะลองจบด้วยคาตานะนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า เคลี้ยงระเบิด ทักทายไปก่อน ปามาเยอะ เดี๋ยวไม่ได้ใช้ เคลี้ยงให้หมดอ่ะ ตั้งไอวอลปิดด้วย ไม่ต้องปิดหรอกเคลี้ยงไม่ถึง เคลี้ยงชาตินี้ตายชาติหน้า เดี๋ยวรอดูวงนะครับว่าจะบีบลงมาหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะต้องลง วงมาแล้วนะเพื่อน มามอบเถอะ ยิงสวนด้วย เขาเล่นปืนลูดนะ SMG เล่นระเบิดอีกต่างหาก ลงมาน้อง เดี๋ยวพี่จะให้ชิม คาตานะบลูมาสเตอร์รู้จักบอ ไม่ลงวงบีบตายนะ แม่ป้อมใหม่มันยิงยาก ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ ยิงอัดเพดานข้างบนนี่ตายนะครับ แต่ยุคนี้มันคงต้องเข้าไปใกล้ๆถึงจะยิงได้
Okay.
มาแล้ว วงบีบแล้วน้อง ไม่ลงตอนนี้จะลงตอนไหน มา ลงมาน้อง สวย เดี๋ยวจัดให้งามๆเลย ตัวนี้ผมจะส่งท้ายด้วยคาตานะนะครับ สเต็ปแรกเนี่ย เราต้องปล่อยแมงมุมไปกัดขาก่อน ไปเลยแมงมุมลูกพ่อ ล็อกขาไว้ แล้วก็ตามด้วยวิชาคาตานะ อ้าว
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
อีหยังวะ <laughs> วิ่งเข้าไปอย่างหง ทำไมลงอย่างแมวครับเนี่ย กะจะเข้าไปฟันอย่างเท่ สรุปหัวแตก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ skin คาตานะอันล่าสุดในธีม Blue Master นะครับ ตอนถือหน้าล็อบบี้กับตอนถือในเกมเนี่ยก็มองเห็นเอฟเฟกต์ชัดเจนนะ เป็นคาตานะโทนน้ำนะครับ เห็นชัดที่บริเวณปลายดาบ แต่ว่าตอนที่เราใช้ฟันเนี่ยผมว่าเอฟเฟกต์มันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับ มันก็พอๆกับ skin ทั่วไปเลย เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมว่า skin นี้ไม่จำเป็นต้องสุ่มก็ได้นะ ผ่านได้ก็ผ่านเก็บเพชรไว้รอสุ่มอันที่เอฟเฟกต์มันเด่นจริงๆดีกว่านะครับ